สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะ
Is how the Arsenal line up.
ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League
Number one,
ซีซั่นสาม กันนะวันนี้
Bernd Leno.
เรามาชม
Number two,
เกมนี้กันเลยฮะ
Hector Bellerin.
เป็นการพบกันนะระหว่าง Arsenal นะวันนี้
Number five,
เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดกันเลยฮะเดี๋ยวมา
Socrates. Number twenty-three, David Luiz. Number thirty-one,
เตรียมชมเกมมันเกมนี้กันเลยฮะว่า
Said Kolasinac.
ฝั่งไหนจะทำผลงานได้ดีกว่ากันนะก็
Number thirty-four, Granit Xhaka.
วันนี้เล่นในบ้านของ Arsenal นะ ก็
And number ten,
ต้องบอกว่าเป็น
Mesut Ozil.
บิ๊กแมตช์ ระดับสูงจริงนะสำหรับเกมนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในโลกของ ความเป็นจริงนั้น ทั้งคู่ เคยเจอกันมามากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวเตรียมมาดูเกมนี้กันเลยฮะกับการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่นสามนะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะก็ในการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่นสามนะตอนนี้ เข้าสู่วีคที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะตอนนี้ ก็ ยี่สิบแปด วีคที่ผ่านพ้นมา Real Madrid ทำผลงานได้ดีกว่า Arsenal นะอยู่อันดับ เจ็ด นะสำหรับทางมาดริดก็มีลูกได้เสียบวกเจ็ดเก็บไปได้ สี่สิบสี่ คะแนนนะส่วนทางฝั่ง Arsenal นะอยู่อันดับ เก้า ก็ไม่ต่างกันมากฮะ มีอยู่ สี่สิบสอง คะแนนตาม Real Madrid อยู่ สอง แต้มนะก็ถ้าวันนี้ Arsenal สามารถ เก็บชัยชนะได้ก็จะ เก็บ สาม คะแนนไปเติมเต็มคะแนนในตารางของพวกเขา ขึ้นไปเหนือมาดริดได้เลย ฮะก็เดี๋ยวมาดูนะว่า
Thank you for attending the Emirates Stadium.
Arsenal จะทำได้หรือไม่ฮะหรือว่า
Enjoy the game.
จะเป็นทางฝั่งมาดริดนะที่จะเก็บแต้มแล้วหนีห่างไปใหญ่นะก็ทั้งคู่ก็ต้องถือว่าผลงานกลางๆฮะในการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่นสามนี้นะ ซึ่งตอนนี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะเป็นจ่าฝูงของการแข่งขันรายการของเรานี้นะ สุดยอดจริงๆนะแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงสเปอร์เราจะมาดู เกมนี้กันแน่นอนนะ Arsenal ปะทะ Real Madrid นะ ก็ ผู้ชมทุกท่านเชียร์กันฝั่งไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ กันมาได้นะ จังหวะนี้ก็เคลียร์ออกข้างมาก่อนนะเป็น Arsenal เริ่มเคลียร์มาแล้วก็เริ่ม รุกมาทันที เบลินให้ ลูคัสตอเรล่าถึงชาก้าให้โอซิลกลับไปที่ชาก้า ชาก้ายังครองบอลไว้ก่อนกลับมาที่ดาบิดลุยส์ เล่นกับตอเรล่า จิ้มถึงชาก้ามามาที่อูบามยองทะลุให้ชาก้าซัดก่อนลูกนี้เอาครับได้โอกาสยิงกันก่อนแล้วทางฝั่ง Arsenal แต่ว่าติดบล็อกทางผู้เล่นมาดริดนะเลยทำให้ ติดบล็อกลามอสนะก็เลยยังไม่เป็นประตูลูกนี้ แต่ก็ได้จะได้ลุ้นเสียวกับ การเตะมุมอะเดี๋ยวมาดูนะว่า Arsenal จะ ได้ลุ้นได้เสียวกับจังหวะนี้มากน้อยขนาดไหนนะจะเป็นโอซิลฮะรับมาที่เปิดเข้ามาเอาแล้วได้โขกเข้าไปตรงนี้แล้วซ้ำไปอีกทีติดเซฟหรือเปล่าแล้วโขกซ้ำไปไม่ได้ฮะบอลออกมาด้านนอกแล้ว แต่ก็ยังคงเป็น ครับกลายเป็นมาดริดเก็บบอลได้ฮะอาซา โทนี่โครสไปที่โมดริชเล่นกับเบนเซม่าเบนเซม่าเห็นเบลมาส่งให้เบล เบลเล่นกับเบนเซม่าเบลล็อกมาทีก็ทำบอลเสียมาเบลเป็นบอลของ Arsenal ตอนนี้โอซิลได้บอลมา โอบามยองเล่นสวยกับโอซิล ลูกนี้ก็ออกข้างไปเองโอซิล ทาง Real Madrid ก็จะทุ่มมา
I don't honestly think there was enough quality in the squad for that.
ลามอสมาที่คาเซมิโร่ ยังคงเล่นกันแดนหลังทางฝั่งมาดริดยัง ไม่ได้รุกขึ้นไปฮะพยายามจะต่อเกมขึ้นไปตอนนี้เอาแล้วโยนมาทางฝั่งซ้ายให้อาซาแต่ว่าโดนโขกไปได้ฮะและ Arsenal เก็บบอลมาต่อเนื่อง เปเป้เล่นกับเบเยริน โซเครติส ชาก้ากับโซเครติสเคาะกันตอยล่าเล่นมาที่ชาก้า ชาก้าให้ลากาเซต ลากาเซตเลือกจะให้อุบามยองแต่ลูกนี้คาวาฮาวมาสกัดทันนะและ เก็บบอลมาได้นะทางฝั่งมาดริดจะโต้ตอบกลับไปทันทีคาเซมิโร่ให้คาวาฮาว คาวาฮาวล็อกมาส่งคาเซมิโร่ให้โมดริช โมดริชยาวให้เบล เบลมาทางขวาพันจะฝ่าไปจิ้มให้เบนเซม่าชิงกับเบลอาครับเบลมาทางขวาแล้วเบลจะเลือกเปิดเข้ามาแล้วแล้วก็ยังไงฮะโขกเข้าไปไม่ได้ฮะเป็น Arsenal โขกเคลียร์ออกมาด้านข้างก่อนนะก็เลยจะเป็นเตะมุมมาของทางฝั่ง Real Madrid ก็วันนี้เล่นในบ้านนะ Arsenal ก็กองเชียร์มากันหนาตาเสียงเชียร์ดังสนั่นกันทีเดียวฮะ เอเดนอาซาตอนนี้มาทางฝั่งซ้ายบ้างทางฝั่งมาดริด เล่นสวนกับเบนเซม่าแต่ว่าสั้นแม้เบนเซม่าตรงนี้ Arsenal เลยเอาบอลกลับมาได้โต้กลับไปแล้ว เปเป้จิ้มมาที่เบลิน ก็ค่อยๆตั้งมา Arsenal ชาก้า โซเครติส เมซุตโอซิลฮะเล่นกับชาก้า มาทางขวาตอนนี้เปเป้ดำเนินเกมมา ให้ลากาเซต และเซตจิ้มให้เปเป้เล่นกับลากาเซตสองคนตอนนี้ Arsenal ตามสไตล์ของพวกเขาฮะ ค่อยๆเคาะต่อบอลกันขึ้นมาเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมาดูนะจะสำเร็จแค่ไหนฮะตอนนี้อยู่ที่ชาก้าเอาครับ เริ่มขึ้นมาได้ถึงกรอบเขตโทษ เปเป้ลูกนี้ไปเสียบอลง่ายเปเป้ เสียบอลให้อาซาแล้วอาซาซัดยาวมาแล้วได้บอลต่อเนื่องเนี่ยเอาเบนเซม่าให้ลามอสลามอสกลับมาที่เบนเซม่าเบนเซม่าจะจิ้มให้มาเซโลแต่โดนดักแย่งไปได้ Arsenal เก็บบอลมาตอนนี้โซเครติส ตอเรล่าทะลุให้ชาก้าเล่นกับโอซิลกลับไปที่ตอเรล่า บอลยังอยู่ที่ Arsenal นะตอนนี้ ก็ทั้งคู่นะผัดกันครองบอลกันจริงๆฮะเกมนี้ดุเดือดทีเดียว แต่ยังคงไร้สกอร์ศูนย์ศูนย์ตอนนี้แล้วบอลอยู่ที่ Arsenal นะโอซิล มาทางฝั่งซ้าย เปิดเข้ามาลูกนี้หกหกออกหลังไปก่อนนะทางฝั่งมาดริด ก็จะได้ลุ้นเสียวต่อเนื่อง Arsenal กับการเตะมุมลูกนี้ ก็จะเป็นเมซุตโอซิลรับหน้าที่จะเปิดลูกนี้เข้าไปให้ได้ลุ้นนะ โอซิลเปิดเข้ามาแล้วโอบามยองแตะมาให้ตอยล่าฟาดเข้าไปตรงนี้โอ้โหก็สูงมาหน่อยฮะเลยข้ามคานแม้ลูกนี้เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดู ภาพช้าสักครั้งว่าใกล้เคียงแค่ไหนฮะ ก็ดูจาก ได้ลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่าบอลน่าจะสูงไปหน่อยฮะเลยเลยข้ามคานออกไปฮะ สำหรับลูกยิงของลูคัสตอเรล่าก็จะตั้งเตะมาโดยกูตัวซะ กูตัวยาวมา เบนเซม่ารอโขกตั้งได้ให้โครสไปที่โมดริช โมดริชเล่นกับเบนเซม่าบังไว้ดีเอาครับเบนเซม่ามาดีจิ้มให้โมดริช โมดริชเลือกถึงเบลเอาครับเบลวิ่งมาดีเติมมาดังขวาเก็บบอลแล้วจะเปิดเข้าไปตรงนี้แต่โคลาซิเนชทำได้ดีกว่าบอลขโมยมาได้แต่วันนี้ก็โดนมาดริดแย่งกลับคืนมาได้ฮะแล้วยาวมาที่มาเซโล มาเซโลเล่นกับอาซา ซาบล็อกกันมาคืนโครส เฮเดนอาซาฝ่าเบลินโอ้เบลินทำให้ดีนะจิ้มลูกนี้เอาบอลมาได้ด้วยฮะ Arsenal จะโต้กลับไปเบลินวิ่งกระชากล้อริมเส้นขวามาเองอาเบลินยังคงไปต่อเนื่องยังคงไม่ส่งให้ใครยังคงไปได้เบลินล็อกกลับมาก่อนนะแล้วเลือกที่เปเป้ฮะไปที่ ตอเรล่าสับขาหลอกไปมาสุดท้ายยังดึงโนรุตอกส้นสวยลูกนี้แล้วก็จะจอเรียบร้อยเอาเป็น Arsenal นะขึ้นนำ Real Madrid ไปแล้วโดยเขาคนนี้ ลากาเซ่น่าจะต้องยอมรับจริงว่าเป็นจังหวะเข้าทำที่ สวยงามจริงนะเดี๋ยวมาดูภาพช้าสักครั้งอะสับขาไปมา สุดท้ายตอกส้นมาให้ลากาเซต ได้ยัดจ่อๆลูกนี้ผ่านหน้ากูตัวไปหมดปัญญาจะปัดป้องลูกนี้จริงๆฮะเอาเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน Arsenal ขึ้นนำไปก่อนแล้วตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เขาคนนี้ก็ต้องออกการเซ็งเสียได้แล้วสำหรับทางฝั่งซีดาน โดนลูกทีมโดนยิงไปแล้วฮะ ลากาเซตนาทีที่สามสิบห้าของเกมนี้จัดให้แฟนบอลทีมเย่าได้เฮกันดังสนั่นกันก่อนเลยฮะ Arsenal หนึ่ง Real Madrid ศูนย์นะตอนนี้ อ่าก็จะเป็นมาดริดเริ่มเคลียร์มาแล้วฮะ มาดูต่อว่ามาดริดจะแก้สถานการณ์อย่างไรนะต้อง บอกว่าเวลาก็ยังเหลือเยอะเพิ่งจะครึ่งแรกฮะ มาครับบอลอยู่ที่มาเซโล เอเดนซาเล่นกับมาเซโลชิงกับโครสไปที่คาเซมิโล เซมิโลข้ามฟากยาวมาเฮนาซาดูดบอลลงสวยเอาครับอาซาแล้วโยนเข้าไปลูกนี้ เลโน่ปัดมาก่อนนะ แล้วก็ปัดได้ดีมาเข้าทางโอบามายองเก็บบอลได้แล้วจะโต้กลับไปทันทีเอาครับบอลอยู่ที่ชาก้ายาวข้ามฟากมาเห็นเปเป้เอาบอลลงดีด้วยเอาครับเปเป้มาทางขวาเอง ให้เบลิน ก็ค่อยๆเคาะกันไปนะตอนนี้ บอลยังเป็นของ Arsenal จิ้มมาสวย ต้องบอกว่านี่ Arsenal ต่อบอลกันสวยจริงๆฮะ แต่กำลังชมโดนแย่งไปนะแล้วก็เป็นมาดริดเอาบอลกลับมา อยู่ที่เบนเซม่า เบนเซม่าเลือกมาที่อาซา ซาจิ้มให้มาเซโล
Needs to up
มาเซโลส่งให้ลามอส
second half.
ลามอสยาวไปถึงเบนเซม่าแตกกับโครส
And up front.
เอาครับชิงกันสวยลูกนี้มาดริดแล้วมาได้ดีโทนี่โครสจะโหจะคืนเบนเซม่าแต่โดนดักไว้ได้สวยฮะ และ Arsenal จะโต้กลับมาทันทีฮะ บอลอยู่ที่ชาก้า ชาก้าเลือกให้อูบามิยอง
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes
บวกเสริมเพิ่มเติมไปสอง นาทีฮะ สำหรับ ครึ่งแรก ของเกมนี้ฮะ
added time.
ดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะเป็นการขึ้นนำของ Arsenal นะสำหรับครึ่งแรกนี้นะ ก็ต้องให้มาดริดเร่งแก้เกมกันในครึ่งหลังกันต่อว่า จะทำมาได้ดีแค่ไหนอาซีดาน แล้วก็ด้านนี้กรรมการต้องเป่านกหวีดจบสิ้นครึ่งแรกไว้ที่ตรงนี้กันก่อนเลยฮะก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน Arsenal นะขึ้นนำ Real Madrid อยู่ตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ก็ขึ้นสถิติของเอเดนอาซามาวันนี้ไม่ได้โอกาสยิงใดๆฮะ ก็ต้องเร่ง ฝีมือกันต่อไปฮะมีเวลาอีกทั้งครึ่งหลังให้ได้เปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันกันนะ
Got to take a little chance.
ตอนนี้ Arsenal หนึ่ง Real Madrid ศูนย์พักครึ่งกันสักครู่ มาเริ่มต้นเกมครึ่งหลัง ของเกมบิ๊กแมตช์เกมนี้กันต่อฮะ Arsenal ปะทะ Real Madrid นะ ตอนนี้ก็เป็น Arsenal ที่ขึ้นนำ Real Madrid อยู่ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกฮะ โดยลูกยิงของลากาเซตนะ ต้องมาดูนะว่าครึ่งหลัง Real Madrid จะ แก้สถานการณ์ตีไข่แตกมาได้ตีเสมอด้วยนะมาได้หรือไม่นะหรือจะเป็นทางฝั่ง Arsenal ที่ ยิ่งหนีห่างไปใหญ่ฮะก็ต้องมาลุ้นกันไปยาวๆฮะตอนนี้บอลก็ดุดันมาเลยฮะทางมาดริดต้องการประตูด่วนคาร์วาฮาเปิดเข้าในตรงนี้เลโน่บินมาชกออกไปได้ แล้วก็ Arsenal เก็บบอลมาได้ด้วยครับจะโต้กลับไปเปเป้ เปเป้ยังคงเลี้ยงโต้มา เป้ล็อกมาให้เบเยริน ไปที่โซเคติส Arsenal ต้องยอมรับว่าวันนี้ เคาะบอลต่อบอลกันแม่นและนำไปสู่ประตูด้วยฮะ ในหลายจังหวะก็ทำได้ดีจนได้ลุ้นสนุกจริงๆฮะวันนี้ มยองแตกกับชาก้าชาก้ายาวมาเห็นโคลาซินัชเก็บบอลลงได้แล้วเปิดเข้าไปแต่ว่าน่าจะมีธงยกขึ้นไปแล้วสำหรับลูกเปิดเข้าไปตรงนี้ของโคลาซินัชนะ เรามาดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยนะกับการแข่งขัน PP Premier League ที่ผ่านพ้นมาทั้งสามซีซั่นนะก็สำหรับในซีซั่นนี้ก็เคยเจอกันไปแล้วในเลกแรกนะซึ่งเป็น Real Madrid ชนะ Arsenal มาได้นะ หนึ่งศูนย์ นะสำหรับในเลกแรกนะส่วนใน PP Premier League ซีซั่นสองนะก็มีแมตช์หนึ่งเป็น Real Madrid ชนะ สองหนึ่งนะและก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในอีกแมตช์หนึ่งนะ ส่วนในซีซั่นแรกก็เป็น Real Madrid ชนะ สองศูนย์ แมตช์หนึ่งแล้วก็อีกแมตช์เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะโหต้องดูจากสถิติก็ต้องบอกว่ามาดริดเป็นต่อเหนือกว่ามากๆนะชนะไปถึง สาม แมตช์แล้วก็เสมอกันไป สอง แมตช์นะ Arsenal ยังไม่เคยชนะ Real Madrid ได้นะกับการแข่งขัน PP Premier League ของเราฮะแต่ว่า ในเกมนี้พวกเขากำลังนำมาดริดอยู่ฮะมาดูนะว่าพวกเขาจะยืดไปจนไปถึง จบเกมได้หรือไม่กับผลแบบนี้นะ มาดูเกมกันต่อตอนนี้ Real Madrid ก็เร่งมาจริงครับเบนเซม่า เบนเซม่ามาที่ แกเรตเบลตอนนี้ แกเรตเบลยังเลี้ยงบังไม่ได้เอาแล้วได้ล็อกเข้ากรอบเขตโทษยังไงฮะสับขาไปมาจะส่งให้เพื่อนไม่ทันนะโดนดาบิสลุยส์แย่งไปได้ก่อนนะแล้วจะโต้กลับไป Arsenal ตอนนี้ครับโอซิล โอซิลให้ตอเรล่าไปถึงเปเป้อ่าเปเป้มาทางขวาวิ่ง ต่อกรกับมาเซโลล็อกหมุนกลับมาแล้วเปิดเข้าในลูกนี้ยังไงฮะโอ้โหต้องรีบเคลียร์มาก่อนแล้วคาวาฮาว โอมามยองวิ่งมากดดันแต่ว่าหลังเอาตัวรอดไปได้มาดริดจังหวะนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันแล้วตอนนี้ Arsenal ส่งเดนิสเซบายอสลงมาแทนเมซุตโอซิลก่อนแล้ว เป็นฝ่ายนำแต่ก็แก้เกมกันก่อนแล้ว Arsenal แล้วก็ทุ่มมาลูกนี้ บอลอยู่ที่เซบายอสลงมาก็ได้บอลได้เคาะแล้ว ชาก้า กลับไปที่โคลาซินัช ลูคัสตอเรล่า ตอเรล่ายังลังเลฝ่าไปแล้วก็มาที่เบเยรินคืนมาตอเรล่า เบเยริน หมุนมายังเล่นกับตอเรล่าให้ลากาเซตชิงสวยกับเปเป้ถึงเซบายอสยังไงฮะเซบายอสเข้ากรอบเขตโทษล็อกดึงแล้วเปเป้ยัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ Arsenal ได้ประตูที่สองจากเปเป้ฮะนำห่างไปสองลูกแล้วสำหรับ Arsenal นะในเกมนี้โหสุดยอดจริงๆนะได้ กับจังหวะนี้เดี๋ยวมาดูครั้งเคาะต่อบอลกันมาสุดท้ายเป็นประตูจบได้ฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเข้าทำแบบนี้ทั้งสองลูกนะแบบจังหวะการต่อบอลเข้ามาจนสุดท้ายมันได้จบแล้วก็เป็นสกอร์ที่บวกเข้าไปด้วยฮะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ Real Madrid เสียท่าจังหวะนี้ กับการเคาะบอลของ Arsenal จริงๆฮะ โดนสำเร็จโทษไปถึงสองลูกแล้วตอนนี้ เปเป้ฮะนาทีที่หกสิบหกฮะ ให้ Arsenal นำห่างแล้ว สองศูนย์ ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ของ Arsenal ดีมากๆและสถานการณ์ของ Real Madrid ก็ค่อนข้างแย่แล้วตอนนี้ อย่างน้อยต้องเร่ง ตีไข่แตกมาก่อนนะทางฝั่ง Real Madrid หากต้องการแต้มจากเกมนี้นะ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆวันนี้ Arsenal มาดีจริงๆนะกับการเคาะบอลในสไตล์ของพวกเขานะ จนนำไปสู่ทั้งสองลูกเลยฮะ อ่ามาดริดก็เริ่มมาบ้างตอนนี้เบนเซม่า โเบนเซม่าแตะยาวไปหน่อยนะตรงนี้ดาวิดลุยส์ดักทันแล้วซัดยาวมาก่อนเลยฮะ สำหรับคนที่ไม่ทันกับตารางคะแนนมาดูอีกสักรอบนะกับการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น สาม ตอนนี้นะ ตารางคะแนนเป็นดังนี้แล้ว Real Madrid ก็นำอยู่ฮะอยู่ที่อันดับ เจ็ด ส่วน Arsenal อยู่อันดับ เก้าฮะแต่ถ้าสกอร์จบแบบนี้ Arsenal จะแซงมาดริดไปทันทีเพราะว่าตอนนี้ก็ตามแค่เพียง สอง แต้มนะชนะก็จะได้บวกไปอีก สาม ก็จะแซงมาดริดทันทีมาดูน่าจะทำได้หรือไม่ตอนนี้ Arsenal ก็บุกมาอีกแล้วเบเยริน ยินล็อกไปหมุนน้ำสุดท้ายเสียท่าให้รามอสบอลเก็บไปได้และรามอสก็มาเสียท่าคืนให้ Arsenal นะแล้วก็ เป็น Arsenal เก็บบอลมาชาก้าลูกนี้ให้ตอเรล่า ก็ เวลาใกล้หมดเข้าไปทุกทีนะ Real Madrid ต้องเร่งจริงนะถ้าอยากจะมีแต้มมาบ้างจากเกมนี้แต่ Arsenal ก็ไม่ต้องเร่งนะไปเรื่อยๆเคาะบอลตามสไตล์ของพวกเขานะ เผลอๆจะได้บวกอีกหนึ่งประตูมาดูนะโอบามายอง มาที่กอลาซินัต ก็ดูเหมือนจะไม่รีบ Arsenal ค่อยๆเคาะบอลกันไปตามสไตล์พวกเขานะชาก้าให้หลังจากเล่นสั้นเอานี้โดนดักจะได้เอามาดริดต้องเร่งโต้ขึ้นไปฮะมาดูนะจะทำได้ดีแค่ไหนเบนเซม่าแตะให้โครสไปทางซ้ายให้อาซาเอาก็กระชากมาเองฮะอาซาซ้ายโล่งๆ ไปเองแล้วอาซามาถึงมุมซ้ายยังไงฮะล็อกกันมาทีหนึ่งอาซาแล้วเปิดเข้าในโค้งๆมาเลยดาวิดลุยส์โคกออกมาก็ ยังเป็นมาดริดเก็บบอลได้ตอนนี้นะคาเซมิโร่มาที่เบล จะได้ยิงสักลูกหรือเปล่าคนตรงนี้โดนจิ้มเสียบอลไปแล้วเป็น Arsenal เอาบอลมาครอบครองฮะ เราไปดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะก็เสมอกันมาทั้งคู่นะ Real Madrid ไปเสมอนาโปลีมา ศูนย์ศูนย์ นะส่วน Arsenal ไปเสมออินเตอร์มิลานมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ ส่วนโปรแกรมในแมตช์หน้าของทั้งคู่ก็ Real Madrid มีงานไม่หนักมากฮะเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลสทีมบ๊วยของตารางคะแนนเราตอนนี้ส่วน Arsenal เกมหนักจริงๆฮะ แล้วไปดูลูกนี้เขายิงเข้าไปลูกนี้ก็กูตัวเซฟไว้ได้ฮะสำหรับ Arsenal Arsenal เกมหนักจริงเกมหน้าต้องบุกไปเยือน ปารีสแซงต์แชร์แมงเลยฮะ ก็น่าดูจริงฮะสำหรับ เกมมันๆกับ PP Premier League ติดตามกันไปเรื่อยๆฮะ สุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์มาลุ้นกันนะ แต่ในเกมนี้ Arsenal โอกาสที่จะได้ สาม แต้มค่อนข้างสูง เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเพราะว่าเวลาก็ใกล้หมดเข้าไปทุกทีฮะ แล้วก็นำห่างถึง สองศูนย์ เผลอๆจะได้บวกอีกลูกด้วยหรือเปล่าจังหวะนี้มาแล้วเปเป้โหหลุดมาด้วยความเร็วกระชากมาเองเปเป้มาทางมุมขวาเลื้อยเข้ากรอบเขตโทษมาแล้วยังไงจะยิงเองหรือส่งให้เพื่อนโอ้ยัดยิงเองแต่ว่ากูตัวก็ว่องไวอะปัดไปได้ลูกนี้ ดูภาพช้าอีกครั้งอะ เปเป้เลือกยิงเองยัดเข้าไปเสาแรกเลยฮะแต่กูตัวก็รอเซฟไว้แล้วลูกนี้ Arsenal ก็ยังคงเปลี่ยนตัวต่อเนื่องฮะ ส่งเกวนดูซี่ลงมาแทน ตอเรล่านะ
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
ทดเวลาสองนาทีสำหรับครึ่ง หลังก็ คงชัวร์นะสำหรับเกม นี้ กับผลการแข่งขันนะ ก็มาดูนะว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าในช่วง ที่จะหมดเวลาอีกประมาณ สามสิบ วิอะ ยี่สิบ วิและ สิบ วิและหมดเวลาแล้วกรรมการจะเป่าตอนไหนแล้วก็เป่าในที่สุดแล้วฮะเกมนี้จบสิ้นลงแล้วเป็นชัยชนะนะ ของเจ้าปืนใหญ่ Arsenal นะได้เล่นในบ้านได้เฮกันในบ้านด้วยนะวันนี้ชนะ ศัตรูสุดแข็งแกร่งอย่าง Real Madrid ไปได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์เลยนะก็เก็บ สาม คะแนนไปเติมเต็มในตารางคะแนนของพวกเขาเลยฮะ สำหรับ Arsenal ยอดเยี่ยมจริงวันนี้เล่นได้ดีจริงๆ ก็เกมนี้ตามนี้ Arsenal สอง Real Madrid ศูนย์นะเดี๋ยวไปชม ไฮไลท์ทำประตูกันนะในช่วงท้ายฮะสำหรับผมล่ำลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
The opening goal, due reward for their efforts. Well, they've made the pressure count. They really deserve this lead. Lacazette.
And it's gone in for Arsenal. Will they be stopped from this position?